สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาพบกับสี่แยก ชาแนลอีกแล้วครับผม วันนี้มี เอฟ ซี ถามมาว่า ยังเลี้ยงหนูคือเก่าอยู่มันเลี้ยงอยู่เด้อพี่น้องยังเลี้ยงคือเก่าครับครับผม ก่อนจะไปส่งคลิปแบบ ผมสิพาไปเบิ่งหนูครับผมหนูในที่ผมเลี้ยงอยู่เนี่ยครับก่อนจะไปส่งคลิปก็อย่าลืมกดติดตามให้สี่แยกนำให้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับครับผมไปไปชมกันเลยครับผม ครับมาเบิ่งของนี้เพิ่นเพิ่นได้ดูครับพี่น้องเมื่อวานนี่เพิ่นได้ดู ได้ดูใหม่ๆเลยครับผม เห็นบ่ ดูเพิ่นยังแดงๆอยู่ครับ ดูเพิ่นยังใหม่ๆได้ครับตรงนี้ ยังแดงขนาดพ่อกับแม่เพิ่นครับเห็นบ่แม่เพิ่นครับตอนนั้น แม่ครับตอนนี้ลูกเพิ่นครับนี่ได้ดูหาก็เลยลูกใหม่ๆครับผมนี่ พ่อกับแม่ครับผมมาให้อาหารส่งหกโมงแดงเลยครับพี่น้องนี่ นี่หนึ่งแดงเลยครับผม เอาไป ไปเป็นคอกใหม่อีกครับผม นี่อีกคอกหนึ่งพี่น้อง ดูกันตัวนี้ พ่อกับแม่คนละคนละคอกเลยครับตัวนี้ผมมาให้อาหารยามแลงครับผม คอกตัวนี้รู้สึกว่าอย่างไรจะ เก่าตัวครับตัวนี้คอกนี้ ตัวนี้จะใหญ่ขึ้นมาในจักหน่อยครับตัวนี้ รุ่นหนูรุ่นเลยครับพี่น้อง หนูรุ่นเนาะครับเนาะตัวนี้ รุ่นจะใหญ่ขึ้นมาครับประมาณสองเดือนเลยครับผมนี่ สองเดือนครับ หนูสองเดือนครับพี่น้อง ของนี้ผมเอามาเอามารวมกันนะครับเนี่ยของนี้ผมเอามารวมกัน ยังไม่ทันได้แยกเพศครับ <laughs> ยังไม่ทันมีไม่ได้แยกเพศครับ หนูสองเดือนครับผม ของนี้ก็จะใหญ่มาได้จักหน่อยครับของนี้ แต่ว่าดูเขายังว่าท่านหดเดือนเนาะครับผม ของนี้ได้หกตัวหกตัวตัวนี้แยกคอดด้วยครับแยกคอดตัวนี้ให้เราดูเพิ่นอันนี้แม่เพิ่น ของนี้ได้ได้หกตัวครับนี่ อีก อาทิตย์หนึ่งก็ครบเดือนนะครับผมนี่ อีกอาทิตย์หนึ่งก็ค่อยแยกออกจากแม่เพิ่นครับผม มาให้อาหารเพิ่นพี่น้องนี่ ถ้าหนูโดนเขาก็ให้อาหารอีกแบบหนึ่งเนาะครับเนาะถ้าหนูพอไม่พันธุ์เขาก็ให้อีกแบบหนึ่ง เนาะอันนี้มันเป็นหนูรุ่นนะหนูเรือนกว่าๆครับผม ถ้าก็ต้องให้อาหาร นุ่มเพิ่นนำ เสริมโครงสร้างเพิ่นนำเนาะครับเนาะ นี่ เริ่มสิใหญ่บ่ได้ครับพวกนี้ นู่น เริ่มสิใหญ่บ่ได้ครับผม ของนี่แปดตัวครับหนูเอาอะไรมาจากทุ่งนาเลยครับตัวนี้ลูกรุ่นนี้ เอาสิเก็บไปเป็นพอพันธุ์อยู่ครับผม หนูไหลมาจากทุ่งนาลูกเพิ่นครับ ส่วนหลายหนู จะออกหากินยามกลางคืนพี่น้องเอ้ย มีพี่น้องถามเข้ามาหนูเพิ่นออกหากินช่วงใดเพิ่นน่ะ หนูจะธรรมส่วนมากส่วนหลายหนูธรรมชาติมันจะออกออกหากิน ยามกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่ นี่หนูเฮาเลี้ยงครับนี่ให้กินยามใดก็กินพี่น้อง ให้กินยามเช้าก็กินยามเช้าให้กินยาม ช่วง หกโมงแล้วสองทุ่มก็กิน กินได้ทุกตลอดเวลาครับพี่น้อง อยากตื่นพี่น้อง อยากตื่นครับผม นี่นะ ที่จริงหนูหนูตัวนี้ผมป้อนมาเลยครับเนี่ย ผมเคยป้อนเพิ่นมาเลย ก็เลยบ่อยากหายปานใดครับ เคยป้อนเพิ่นมา แม่นเบิดเลยครับนี่ นะเอ๊ะ จะเอ๋ ได้เวลากินข้าวเลยครับ <laughs> ได้เวลากินข้าวแล้วเล็กๆ เห็นบ่ นี่ก็อีกของหนึ่งครับ ส่วนมากหนูจะเป็นรุ่นรุ่นเดียวกันเบิดพี่น้องพี่น้องในส่วนรุ่นนี้ หนูเรือนก็กวนสินะพี่น้อง หนูตัวนี้ คอกเดียวได้ครับนี่หนูคอกรุ่นคอกนี่ หนูคอกเดียวกันครับผม แต่ยังบ่ทันได้แยกคอกบ่ทันบ่ทันได้แยกเพศครับ ก็ถือว่าหลายๆอยู่พี่น้องเอ้ยเดือนนี้ เลี้ยงหนูเป็นอาชีพเสริมเนาะครับเนาะถ้ามักถ้าชอบพี่น้องก็อย่าลืมกดติดตามให้สี่แยกนำเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะครับเนาะสวัสดีครับผม